เราคงได้รู้จักคนดังมากมายที่เลือกไว้เคราจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเช่น ประธานาธิบดีที่ได้รับการยกย่องว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในสหรัฐอย่างอับราฮัมลินคอล์น นักเตะระดับโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่ หรือเคราแพะงามๆของฮิปสเตอร์ยุคแรกเริ่มอย่างผู้พันแซนเดอร์ รวมไปถึงผู้คนที่ไว้เคราเพื่อสร้าง
My chopsticks, got my ramen.
สีสันให้โลก ออนไลน์เหมือนอย่างผู้ชายคน นี้
Something else. What did I put?
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาชิกหน่วยรบกรีนเบเล่คนหนึ่งที่เคยรอดตายแล้วก็หนีจากการเป็นเชลยมาได้ ด้วยการไว้เคราครับ ฟังแล้วแปลกๆใช่ไหมว่าแค่การไว้เคราแค่นี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยรอดตายได้เลยเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ นี่เป็นเรื่องราวของพันเอกเจมส์นิกโรซึ่งผมจะเรียกเขาว่าโรแล้วกันนะครับ ประวัติคร่าวๆก็คือโรเนี่ยเรียนจบวิทยาลัยทางทหารของกองทัพสหรัฐที่เวสต์พอยต์เป็นอดีตสมาชิกสัญญาบัตรของหน่วยรบพิเศษที่รับใช้ชาติในกองทัพบกสหรัฐช่วงปี 1960 ถึง 1974 แต่แม้ว่าจะปลดประจำการไปแล้วเนี่ย แต่ต่อมาในปี 1981 โรก็ยังถูกเรียกตัวกลับไปรับใช้ราชการอีกครั้ง และได้เดินทางไปเป็นที่ปรึกษาให้กับกองทัพฟิลิปปินส์ในการปฏิบัติการโต้กลับกองโจรของกองทัพฟิลิปปินส์อีกด้วย เรียกได้ว่าผ่านประสบการณ์แล้วก็สร้างวีรกรรมในสงครามไว้มากมายหลายเรื่องเลย แต่ถ้าให้พูดสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องที่โรเนี่ยเคยหนีการเป็นเชลยสงครามมาได้ด้วยวิธีสุดงงอย่างการไว้เครานั่นแหละ โดยเรื่องราวของโรในครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 1963 ณ ดงป่าดิบชื้นของประเทศเวียดนาม ตอนนั้นโรเนี่ยกำลังปฏิบัติภารกิจในการขับไล่หน่วยรบเวียดกงออกจากหมู่บ้านเลอกู ซึ่งโรเนี่ยก็พลาดท่าระหว่างการยิงต่อสู้ ถูกจับเป็นเชลยในขณะที่กำลังทำการยิงต่อสู้ โรเนี่ยถูกจับเป็นเชลยนักโทษเป็นเวลา 5 ปี 2 เดือนได้ครับ ในป่าดิบชื้นของเวียดนามใต้ที่มีชื่อเรียกว่าป่าแห่งความมืดมิด ในช่วงเวลาที่เป็นเชลยเนี่ยโรถูกทรมานแล้วก็ตกเป็นเหยื่อต่อการกระทำอันไร้มนุษยธรรมหลายครั้งเลย แต่โรก็พยายามก้ำกลืนฝืนทนแล้วก็เอาตัวรอดจากความตายมาได้ โดยการหลอกเหล่าผู้คุมว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่วิศวกรไม่ได้เป็นทหาร ซึ่งก็หลอกผู้คุมได้ 5 ปีเลยทีเดียว แต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลก ในที่สุดสายข่าวของเวียดกงเนี่ยก็สืบได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของโรเนี่ยคือเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองไม่ได้เป็นวิศวกรอย่างที่พูดเอาไว้หรอก ทำให้ทหารของกองทัพเวียดนามเหนือเนี่ยรู้สึกโกรธจัดๆจึงตัดสินให้โรเนี่ยต้องโทษประหารชีวิตทันที ซึ่งโรนั้นก็ถูกส่งตัวไปในป่าครับเพื่อให้กองกำลังลาดตระเวนเวียดกงสังหาร ซึ่งในขณะที่โรกำลังจะถูกสังหารเนี่ยจู่ๆก็มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐบินผ่านมา แล้วผู้คุมของเวียดกงเนี่ยได้ยินเสียงก็เลยเกิดเสียสมาธิโรก็เลยใช้โอกาสนั้นเนี่ยงัดหน้าผู้คุมเข้าจนผู้คุมลงไปกองกุยกับรากมะม่วงเลย แล้วโรก็รีบวิ่งไปในพื้นที่โล่งพร้อมโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ของทหารอเมริกา ซึ่งคำสัมภาษณ์ของนักบินเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขากล่าวว่าตอนที่เห็นโรครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นโรแต่งชุดดำ ลักษณะเหมือนทหารเวียดกงเลย แต่สิ่งที่ยืนยันได้เลยว่าไอ้หมอเนี่ยเป็นคนอเมริกันแน่นอนก็คือโรเนี่ยมีเคราสุดหนาแล้วก็ดกดำมากคือดกดำจนสามารถระบุสัญชาติได้เลยว่าไอเนี่ยเป็นคนอเมริกาแน่นอนแล้วโรเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือ หลังจากที่เขารอดมาได้เขาก็แต่งหนังสือที่มีชื่อว่า Five Years to Freedom หรือที่แปลว่า 5 ปีสู่อิสระเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตการเป็นทหารของเขานั่นเอง นอกจากนี้โรก็ยังออกแบบแล้วก็สร้างหลักสูตรทางทหารด้วยตัวเอง โดยหลักสูตรนี้เนี่ยอิงมาจากประสบการณ์จริงที่เขาได้รับมาในช่วงที่ตกเป็นเชลยนักโทษเพื่อใช้เป็นเครื่องมือช่วยเหลือในการฝึกฝนทหารใหม่ๆโดยผู้ได้รับการฝึกเนี่ยก็คือนักเรียนหน่วยรบพิเศษซึ่งว่ากันว่าหลักสูตรการฝึกที่โรออกแบบนั้นเนี่ยโหดหินสุดๆแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของหลักสูตรก็คือ นักเรียนหน่วยรบพิเศษเนี่ยได้รับอนุญาตให้สามารถไว้หนวดไว้เคราแบบยาวเฟิ้มแค่ไหนก็ได้อะ ซึ่งเหล่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยก็ยังไว้เครากันจนเป็นภาพจำทำตามกันทุกยุคทุกสมัยอย่างที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นที่อัฟกานิสถานหรืออิรักจนถึงปัจจุบัน James N. Rowe เนี่ยถูกลอบสังหารในปีค.ศ. 1989 ในช่วงที่โรอยู่ฟิลิปปินส์แล้วก็กำลังสอนกลยุทธ์การต่อต้านการก่อการร้ายให้กับกองทัพ ตอนนั้นรถยนต์ของโรเนี่ยถูกโจมตีด้วยมือสังหาร จากน้ำมือขององค์กรคอมมิวนิสต์ของกองกำลังประชาชนฟิลิปปินส์ใหม่ส่งผลให้โรเนี่ยเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นทันทีครับ เหลือไว้เพียงตำนานการไว้เคราแล้วรอดตายให้เหล่าทหารอเมริกันได้เล่าขานกันต่อไปจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ